จิตวิญญาณแห่งคุรุ อิสรภาพ บทความนี้เขียนขึ้นเพื่อบอกว่า อิสรภาพเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ มันคืออิสรภาพภายใน อิสรภาพภายนอกเป็นเพียงแค่มายาสมมุติ อิสรภาพจากการเดินทาง อิสรภาพจากการใช้เงิน อิสรภาพจากการที่มีคนรักหลายคน อิสรภาพที่จะใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ อิสรภาพที่จะเลือกเชื่อครูอาจารย์ ไม่ว่าอิสรภาพภายนอกจะดียังไง สุดท้ายก็เป็นของหลอกเท่านั้น เราอาจจะได้เดินทางไปทางโน้นทางนี้ได้ แต่ถ้าหากความทุกข์ในใจยังเกิดขึ้นกับเธออยู่ อิสรภาพภายในก็แทบสูญเสีย ความทุกข์หรือความกลัวเนี่ยแหละที่บดบังอิสรภาพ อิสรภาพคือความรัก ที่ใดมีอิสรภาพจริงๆ ที่นั่นย่อมมีความรัก สมมุติว่าเธอทุกข์เรื่องคนรักหรือเรื่องเงินทอง เธอก็ไม่สามารถมีอิสรภาพได้เลย อิสรภาพเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจอิสรภาพ นึกว่าอิสรภาพเป็นของนอกกาย แต่ความจริงแล้ว อิสรภาพเป็นเรื่องของภายใน เมื่อไหร่ที่มีอิสรภาพ ก็จะมีความเบิกบานและร่าเริงอยู่เสมอ อิสรภาพคือพลังงานบวก อิสรภาพคือความดี คนที่ตั้งใจแสวงหาสัจธรรม ส่วนใหญ่มีอิสรภาพ เพราะเขารู้จักการตั้งคำถามกับชีวิต อิสรภาพกับสัจธรรมไปด้วยกัน อีกทั้งสัจธรรมก็ไม่ใช่เรื่องของคนแก่หรือคนใกล้ฝั่ง แต่เป็นเรื่องของทุกคน ทุกคนที่เกิดมาตั้งแต่เด็กเล็ก ทุกคนจะรู้จักอิสรภาพ เพราะอิสรภาพมาจากจิตเดิมแท้ของเธอนั่นเอง การเข้าถึงอิสรภาพคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ ความกลัว ความโกรธ เหลือแต่ใจที่เด็ดเดี่ยวที่จะโบยบินแบบนก การตัดเรื่องความกังวลทางโลกทั้งหลาย มีแต่ความรักและความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ ในดวงวิญญาณอย่างเดียว เธอได้ค้นพบความจริงแล้ว ถ้าเธอสามารถเข้าใจบทความที่อ่านอยู่ตรงนี้ เธอได้เข้าถึงสัจธรรม สัจธรรมคือความดี ความจริง ความรักนั่นเอง